บ้านบางหลังไม่ได้ว่าง เพราะไม่มีคนอยู่ แต่อาจเพราะไม่มีใครอยู่ได้นาน พอจะเล่าเรื่องของมัน ในวันที่ฝนพรำตลอดทั้งบ่าย แป้งยืนถือร่มอยู่หน้าบ้านหมายเลข7บ้านที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยเล็กๆที่เงียบสงัด พื้นปูนหน้าบ้านเปียกลื่น หลังคากระเบื้องเก่า มีตะไคร่จับแน่นจนเหมือนกำลังละลายลงมาช้าๆ เธอไม่คิดว่าจะตัดสินใจรวดเร็วขนาดนี้ แค่เห็นประกาศ บ้านเช่าราคาถูกพร้อมเข้าอยู่ ที่ป้ายหน้ามหาวิทยาลัยเมื่อไม่กี่วันก่อน แล้วตอนนี้เธอก็ยืนอยู่ตรงนี้ บ้านหลังนี้ไม่มีเจ้าของมาต้อนรับ มีแค่กุญแจที่มีคนมาส่งให้ ในซองขาวจืดชืดไม่มีชื่อ ไม่มีเบอร์ติดต่อ มีเพียงกระดาษแผ่นเดียวเขียนว่า หากคุณเข้าใจเงื่อนไขถือว่าตกลงเช่าโดยสมบูรณ์ ห้ามเปิดผ้าม่านกระจกหน้าบ้านหลังเที่ยงคืน ห้ามย้ายเฟอร์นิเจอร์เด็ดขาด อยู่ให้นิ่งอยู่ให้นาน เธอขมวดคิ้วขณะไขประตู เสียงกลอนดังแล้วเปิดออกช้าๆ อากาศเย็นเฉียบพัดวูบออกมา เหมือนบ้านหายใจใส่หน้าเธอ บ้านเล็กชั้นเดียวขนาด2 ห้องนอน พื้นไม้แดงที่ยุบลงเล็กน้อยเมื่อก้าวเหยียบลงไป บรรยากาศเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่ไม่มีคนดูแลมานาน เฟอร์นิเจอร์ไม้โบราณหิ้งพระที่ถูกฝุ่นจับ โซฟาสีหม่นและนาฬิกาตั้งพื้น ที่หยุดนิ่งไว้ที่เวลา 0 นาฬิกา แป้งเดินสำรวจอย่างระมัดระวัง รู้สึกเหมือนมีใครแอบมองจากที่ไหนสักแห่ง ราวกับบ้านกำลังจดจำเธออยู่ มีห้องหนึ่งใต้บันไดที่ประตูถูกปิดด้วยตะปูแน่นหนา เธอลองจับลูกบิดดูแต่ไม่ขยับ คงเป็นห้องเก็บของ เธอบอกกับตัวเอง ทั้งที่ไม่แน่ใจว่าอยากรู้ความจริงแค่ไหน ค่ำคืนแรก กลางคืนบ้านเงียบเกินไป เงียบจนได้ยินเสียงเสียดสีของต้นไม้ที่หน้าต่าง เหมือนเล็บของบางสิ่งขูดกระจกเบาๆ เธอนอนพลิกตัวไปมาท่ามกลางความรู้สึกไม่มั่นคง ไม่ใช่เพราะกลัวบ้านเก่าหรือเสียงฝนตก แต่เพราะทุกครั้งที่หลับตา เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่ง อยู่ในห้องอยู่ก่อนแล้ว ในเช้าวันถัดมา แป้งเริ่มเขียนไดอารี่ บ้านนี้เงียบจนเหมือนไม่มีเวลาเดินต่อ ฉันเหมือนเป็นแค่เสียงแทรก ในที่ที่มันไม่ควรมีเสียงคน ในคืนที่สองฝนยังคงตกต่อเนื่องอีกคืน แป้งจุดเทียนดวงเล็กๆในห้องนั่งเล่น เพราะไฟในบ้านกระพริบตลอดวัน แม้จะไม่มีลมพัดหรือพายุใดๆ เธอพยายามบอกตัวเองว่า บ้านเก่าแบบนี้ก็ต้องมีปัญหาไฟฟ้าเป็นธรรมดา แต่ลึกๆแล้วเธอรู้สึกว่า ทุกอย่างมันมากเกินไปนิด ในคืนที่สามของการอยู่บ้านหลังนี้ แป้งตื่นขึ้นมาตอนตี 2ด้วยเสียงบางอย่าง เสียงเหมือนไม้ถูกลากบนพื้นดังมาจากชั้นล่าง เธอแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านนอกจากเธอเอง เธอนิ่งตั้งใจฟัง ได้ยินเสียงลากเป็นจังหวะช้าๆ เหมือนอะไรบางอย่างกำลังถูไปตามพื้นไม้ทีละนิ้ว เธอลุกจากเตียงค่อยๆเดินลงบันได เสียงเงียบลงทันทีที่ฝ่าเท้าเธอสัมผัสพื้นชั้นล่าง สายตาเธอหยุดที่ประตูห้องใต้บันได ประตูไม้เก่าๆที่ปิดตายด้วยตะปูสนิมที่เก่ามาก เธอรู้ว่าห้องนี้ควรจะถูกลืมไปตลอดการเช่า แต่เสียงเมื่อกี้มันมาจากข้างในนั้น เธอเอาหูแนบกับบานประตูอย่างระมัดระวัง หัวใจเต้นหนักขึ้น และทันใดนั้น มีเสียงเคาะเบาๆจากอีกด้านของประตู เธอถอยหลังทันทีมือชื้นเหงื่อเย็นเฉียบ คืนนั้นแป้งฝันเป็นครั้งแรก ว่าเธออยู่ในห้องแคบๆไม่มีหน้าต่าง มีเพียงกระจกบานเดียวหันเข้ากำแพง ในฝันเธอค่อยๆหันไปมองกระจก และสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่ตัวเอง แต่เป็นผู้หญิงอีกคนที่มีหน้าเหมือนเธอ แต่ไร้ดวงตา ผู้หญิงในกระจก ไม่ได้ขยับแต่ปากค่อยๆเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนมีเสียงลอยอยู่ในความคิดว่า ออกมาหาฉัน เช้าวันถัดมา เธอตื่นขึ้นมาพร้อมอาการแน่นหน้าอก เงาด้านข้างเตียงหายไปทันทีที่เธอลืมตา เธอลุกขึ้นมาเพื่อตรวจประตูห้องใต้บันไดอีกครั้ง และพบว่าตะปูหนึ่งตัวหลุดออกมาแล้ว เหมือนมีใครค่อยๆงัดมันจากด้านใน แต่สิ่งที่น่าประหลาด คือในสมุดบันทึกของเธอ มีข้อความหนึ่งถูกเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ว่า ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ฉันเป็นคนฟังเสียงนั้น หรือฉันคือเสียงที่กำลังขอให้มีคนได้ยินกันแน่ เช้านั้นแป้งสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆที่ไม่ปกติ ขณะล้างหน้าในห้องน้ำ กระจกหน้าต่างบานเล็กมีละอองน้ำเกาะพร่ามัว แต่เมื่อเธอขยับหัวไปทางซ้าย ภาพสะท้อนของเธอในกระจก กลับขยับช้ากว่าไปครึ่งจังหวะ เธอหยุดหายใจชั่ววูบ ตาฝาดเธอบอกตัวเอง แต่มือที่ถือแปรงสีฟัน กลับสั่นเบาๆจนยาสีฟันหยดลงพื้น เธอตัดสินใจตั้งกล้องถ่ายวิดีโอไว้ในห้องนั่งเล่น หันเข้าหากระจกตู้โชว์แบบโบราณบานใหญ่ ก่อนนอนเธอทดสอบด้วยการโบกมือหน้ากระจก เดินไปมาทุกอย่างดูปกติ จากนั้นเธอก็กลับห้องนอน แต่เมื่อเช้ามาดูวิดีโอ มีเพียงภาพของเธอยืนอยู่นิ่งๆหน้ากระจก ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการโบกมือ ไม่มีแม้แต่เธอเดินไปเดินมา เหมือนกล้องเห็นแค่สิ่งที่กระจกต้องการให้เห็น ในฝันแป้งยังอยู่ในห้องมืด มีเพียงกระจกบานใหญ่ เธอไม่ได้ยืนอยู่หน้ามัน แต่อยู่ข้างในนั้น มองผ่านออกไป เห็นหญิงสาวอีกคนเดินเข้ามาช้าๆ หญิงสาวคนนั้นหน้าเหมือนเธอ แต่ผมยาวกว่าแก้มซีดกว่า และยิ้มได้โดยที่ดวงตาไม่ไหวติง ครั้งนี้ผู้หญิงในกระจกพูดว่า บ้านนี้ของฉันเธอแค่ยืมอยู่ แป้งสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมพบว่า หน้าต่างห้องนอนเปิดอ้าทั้งที่เธอปิดไว้แน่นสนิท เธอกลับไปเปิดไดอารี่เพื่อจดเรื่องฝัน แต่พบว่ามีข้อความหนึ่งที่เธอไม่ได้เขียนไว้ บรรจงด้วยลายมือคล้ายเธอ ขอบคุณที่ให้ยืมชีวิตสักพัก ในเย็นวันนั้นขณะเธอเดินผ่านกระจกตู้โชว์อีกครั้ง แป้งหยุดขาแทบไม่ทัน ในกระจกสะท้อน เธออีกคนหนึ่ง ยืนอยู่ปลายห้องห่างออกไปเกือบ4 เมตร เธอหันหลังกลับไปดู ห้องว่างเปล่าไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อเธอหันกลับมามองกระจกอีกครั้ง เธออีกคนยังยืนอยู่และยิ้มให้เบาๆ แป้งปิดกระจกด้วยผ้าคลุมทึบทั้งบ้านในวันนั้น แต่ลึกๆแล้วเธอรู้ว่า สิ่งที่อยู่ในนั้น ไม่จำเป็นต้องพึ่งกระจกนี้อีกต่อไปแล้ว เช้าวันต่อมา แป้งได้ยินเสียงเพลงเก่าแผ่วเบา ลอยมากับลมจากบ้านข้างๆ บ้านหลังนั้นเคยปิดเงียบทุกวัน ตั้งแต่เธอย้ายมา ไม่มีรถไม่มีไฟ ไม่มีคนเข้าออกเลย แม้แต่ครั้งเดียว แต่วันนี้มีม่านขยับ แป้งหยุดชะงัก หัวใจเต้นแรงแบบไม่มีเหตุผล เพียงไม่กี่วินาที เธอก็เห็นใครบางคนยืนอยู่หลังหน้าต่าง เงาคนลางเลือนเหมือนเด็กผู้หญิง ที่สวมชุดนอนสีขาวซีด ยืนเฉยๆไม่ไหวติง เย็นวันนั้นขณะเธอกำลังเก็บผ้า เงาของใครบางคนก็โผล่ขึ้นตรงรั้วข้างบ้าน พี่เพิ่งย้ายมารอค่ะ เสียงนั้นเบาราบเรียบราวกับไม่ตั้งใจถามจริง เด็กหญิงผมยาวหน้าซีด ยิ้มบางๆแบบไม่มีประกายในตา ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามรั้ว ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงเปิดประตูบ้าน เหมือนเธอโผล่ขึ้นมาจากเงาโดยตรง บทสนทนาแปลกประหลาด อยู่คนเดียวเหรอ ใช่ค่ะ แล้วน้องละอยู่กับใคร เด็กหญิงเงียบไปนาน อยู่กับคนที่เคยอยู่ที่นั่นมาก่อนพี่ แป้งขมวดคิ้ว หมายถึงบ้านหลังนั้นเหรอ เด็กหญิงยิ้ม ไม่ใช่บ้านหมายถึงร่างต่างหากคำตอบทำให้แป้งเย็นสันหลังวาบ ก่อนจะทันถามอะไรอีก เด็กคนนั้นก็เดินหายเข้าไปหลังบ้าน แต่ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงประตูหรือประตูปิด เงาของเธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในคืนนั้น แป้งได้ยินเสียงขูดจากห้องใต้บันไดอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงมาพร้อมเสียงพูดพึมพำเบาๆ ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร คล้ายเสียงคนพูดกับตัวเองหลายคนพร้อมกัน บางเสียงเหมือนเสียงเธอเอง เธอตื่นขึ้นมาตอนตี 3พบว่า ในสมุดบันทึกบนโต๊ะ มีข้อความใหม่เขียนด้วยลายมือเล็กจิ๋ว วางไว้หน้ากระจก เธอมองเราเราก็มองเธอ แต่อย่าลืมว่าเงาเกิดก่อนแสง วันรุ่งขึ้นเธอลองถามเจ้าของร้านโชห่วยในซอยว่า บ้านข้างๆหนูมีคนอยู่หรือเปล่าคะ เจ้าของร้านเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบช้าๆ บ้านหลังนั้นร้างมาตั้งแต่ คนสุดท้ายตายไปเมื่อ5 ปีก่อนแล้ว แป้งกลืนน้ำลายไม่กล้าถามอะไรต่อ ภาพเด็กหญิงที่คุยกับเธอเมื่อตอนเย็น ยังชัดในหัว ก่อนจะนอนคืนนั้นแป้งลองแง้มม่านดูบ้านข้างๆอีกครั้ง ภายใต้แสงจันทร์ เธอเห็นเด็กหญิงคนนั้นยืนหันหลังให้หน้าต่าง และที่หน้ากระจกข้างตัวเธอ มีเงาของเธอเองยืนอยู่ด้วยเช่นกัน แต่ในเงานั้นแป้งกำลังยิ้มอยู่ ทั้งที่ตัวจริงหน้าเธอกำลังซีดเผือด เช้าวันเกิดของแป้งเริ่มต้นแบบเรียบง่าย เธอลืมตาขึ้นด้วยอาการหนักหัว ในกระจกห้องน้ำเธอสังเกตเห็นสิ่งประหลาด ใต้ตาขวาของเธอมีรอยจ้ำคล้ำรูปวงกลม เหมือนรอยนิ้วมือกดไว้อย่างแรง เธอจำไม่ได้ว่าไปโดนอะไรมา เมื่อเดินลงไปชั้นล่าง โต๊ะอาหารมีเค้กก้อนเล็กตั้งอยู่ ไม่มีเทียนไม่มีกล่องของขวัญ แต่มีการ์ดที่เขียนว่า สุขสันต์วันเกิดนะเจ้าของใหม่ คืนนั้นฝนตกหนัก ตอนเวลาตี 1ประตูห้องใต้บันไดเปิดออก เสียงจากข้างล่างดังขึ้น เหมือนเสียงร้องเพลงเบาๆ ท่วงทำนองที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่มันกลับทำให้รู้สึกคุ้นอย่างน่ากลัว เสียงนั้นร้องว่า เธอเกิดมาเพื่ออยู่ตรงนี้ ให้เราสวมรอยในทุกปี เมื่อเธอลืม เธอก็ถูกลบ เมื่อเราจำ เราก็จะคงอยู่ กลับมาเป็นใครบางคน แป้งพยายามถ่ายรูปตัวเองในกระจก แต่กล้องกลับจับภาพได้ เป็นใบหน้าเบลอขาวซีด เมื่อย้อนดูภาพถ่ายไม่มีหน้าเธออยู่เลย มีแต่เงาหญิงสาวอีกคนยืนอยู่ตรงที่เธอยืน เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบตลอดวันว่า เธอไม่ควรอยู่ในตัวของตัวเอง เธอล้มลงตอนค่ำด้วยอาการวิงเวียนรุนแรง และฝันว่าตัวเองยืนอยู่ในห้องที่มีกระจกล้อมรอบ ในกระจกแต่ละบานมีเธอในแบบต่างๆยืนอยู่ ทั้งเธอที่ยิ้มเธอที่ร้องไห้ และเธอที่ไม่มีตาไม่มีปาก ตรงกลางห้องมีกล่องของขวัญสีดำใบหนึ่ง เมื่อเธอเปิดออก พบว่าในกล่องนั้นไม่มีอะไรเลย แต่มือของใครบางคน ยื่นออกมาจากข้างใน และจับข้อมือเธอไว้แน่น เช้าวันถัดมา เธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งตอนสาย พบว่าบันทึกทั้งหมดในสมุดของเธอถูกฉีกออก เหลือหน้าเปล่าๆหน้าเดียว เขียนด้วยลายมือไม่ใช่ของเธอว่า ขอบคุณที่ให้โอกาส เราจะดูแลวันของเธอให้ดี เพราะต่อจากนี้ เธอจะไม่มีวันเกิดอีกแล้ว ในกล้องวงจรปิดของหน้าบ้าน คืนวันที่ 5 พฤษภาคม มีหญิงสาวคนหนึ่งถือเค้กก้อนเล็ก เดินเข้าบ้านเช่าเบอร์ 7ด้วยใบหน้ายิ้มอ่อน แต่ไม่มีบันทึกว่ามีใครเดินออกมาอีกเลย แป้งตื่นขึ้นมาในบ้านเช่าหมายเลข 7 ทุกอย่างดูคุ้นเคย แต่เหมือนเล็กลง ผนังดูชิดกันเฟอร์นิเจอร์วางไม่เหมือนเดิม และกระจกทุกบานถูกถอดออก เธอเดินออกจากบ้านไปที่ร้านโชห่วย เจ้าของร้านมองหน้าเธอแล้วพูดเสียงเรียบว่า หนูเป็นคนใหม่เหรอ บ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่มาหลายปีแล้วนะจ๊ะ แป้งขมวดคิ้ว ไม่ใช่นะคะ หนูอยู่มาตั้งแต่เดือนก่อน ซื้อของร้านป้าแทบทุกวัน เจ้าของร้านเงียบไปสักครู่ ยิ้มแบบเกรงใจ ป้าคงจำผิดมั้งจ๊ะ เมื่อกลับมาบ้าน เธอเปิดมือถือพยายามโทรหาเพื่อนสมัยมหาลัย แต่เบอร์ทั้งหมดในรายชื่อขึ้นว่า ไม่พบผู้ใช้งานนี้ในระบบ แม้แต่โซเชียลที่เคยเต็มไปด้วยรูปภาพของเธอ ก็กลายเป็นบัญชีว่างเปล่า ไม่มีโพสต์ ไม่มีเพื่อน ไม่มีการลงทะเบียน เมื่อเธอค้นชื่อเต็มของตัวเองใน Google ไม่มีผลลัพธ์ใดๆ เหมือนไม่เคยมีแป้งอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเลย แม้แต่ครั้งเดียว ในคืนนั้น ห้องใต้บันไดที่เธอเคยปิดตายกลับแง้มออกอีกครั้ง ข้างในไม่เหมือนเดิม มันไม่ได้เป็นห้องเล็ก แต่กลายเป็นโถงยาวมืดสนิท ที่ไม่ควรจะอยู่ในพื้นที่บ้าน แป้งลองยื่นมือเข้าไป แต่แทนที่จะเจอผนัง เธอกลับสัมผัสได้ถึงฝ่ามือเย็นเฉียบ ที่ยื่นมาจับเธอไว้เบาๆ พร้อมเสียงกระซิบว่า ที่นี่ไม่ใช่บ้านเธอแล้ว เธอแค่สิ่งหลงเหลือในเงาของคนอื่น แป้งพยายามถ่ายคลิปตัวเอง ในกระจกห้องน้ำอีกครั้ง คราวนี้ในภาพปรากฏ ผู้หญิงหน้าเหมือนเธอพูดใส่กล้องว่า ฉันชื่อแป้ง ฉันอยู่บ้านหมายเลข 7 และฉันสบายดีมากขอบคุณ เธอพงะหงายมือสั่น ในวิดีโอ หญิงสาวคนนั้นยิ้มก่อนพูดเบาๆว่า ตัวจริงควรพักได้แล้ว วันถัดมา ร่างกายแป้งเริ่มไม่ตอบสนองกับสิ่งรอบตัว เธอหยิบของแล้วหล่นร่วง เดินกลางตลาดแต่ไม่มีใครหลบ ในตอนเย็นขณะที่ฝนตกหนัก แป้งวิ่งกลับบ้านหมายเลข 7 แต่เมื่อเปิดประตู บ้านนั้นตกแต่งไม่เหมือนเดิม เหมือนมีใครอาศัยอยู่ก่อนแล้ว ทั้งของใช้ใหม่เสียงฝีเท้าในครัว กลิ่นธูปลอยบางๆและเสียงผู้หญิง กำลังฮัมเพลงเบาๆ เธอเดินช้าๆไปที่ห้องนั่งเล่น และพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าเหมือนเธอทุกกระเบียดนิ้ว นั่งหันหลังให้เธอ และเมื่อหันกลับมา เธอพูดว่า เธอมาช้าไปแล้ว ที่นี่เป็นของฉันแล้วนะ แต่ก็ขอบใจที่เคยอาศัย เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนบ้านในซอยเล่าว่า ได้ยินเสียงคนร้องไห้ทั้งคืนจากบ้านหมายเลข7แต่เมื่อชะโงกมองไม่มีใครอยู่ ไม่มีไฟ ไม่มีเสียง มีเพียงเงาแปลกตา เดินผ่านหน้าต่างชั้นบนชั่วแวบหนึ่ง และในกระจกหน้าบ้าน เงาที่สะท้อนกลับออกมา ไม่มีเจ้าของอีกต่อไป หลังเหตุการณ์กลับตาลปัตรไม่มีใครเห็นแป้งอยู่ในบ้านนั้นอีก ไม่มีรายงานคนหาย ไม่มีชื่อในทะเบียนราษฎร์บ้านเช่าหมายเลข7ว่างเปล่าอีกครั้ง แต่ในทุกคืนฝนตก หากยืนฟังเงียบๆหน้าบ้าน จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ลอยออกมาจากห้องน้ำด้านบน เป็นเสียงของหญิงสาวคนหนึ่ง กำลังพูดซ้ำไปซ้ำมาเพียงประโยคเดียว ฉันอยู่ฝั่งนี้ แต่เธอไม่ควรจะเห็นฉัน เราเห็นแป้งอยู่ในห้อง ที่ทั้งสี่ด้านคือผนังกระจก เธอไม่ได้พูด ไม่ได้กรีดร้อง เธอนั่งเงียบเหมือนกำลังฟังอะไรจากอีกฝั่ง บนผนังกระจกด้านหนึ่ง มีเงาของใครบางคนยืนอยู่ เคลื่อนไหวต่างจากเธอเล็กน้อย เหมือนคนที่รู้ว่าตนเองควบคุมอะไรได้มากกว่า แป้งค่อยๆเอื้อมมือแตะกระจก ปลายนิ้วของเงาแตะตอบพร้อมกันพอดี แต่มันไม่เย็นไม่แข็ง มันรู้สึกนิ่มเหมือนเนื้อ ขณะเดียวกันใครบางคน พบสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่งในบ้านหมายเลข7หน้าปกไม่มีชื่อ แต่ด้านในมีการจดบันทึก ด้วยลายมือหลายรูปแบบ ราวกับมีหลายคนเขียนร่วมกัน ข้อความสุดท้ายเขียนไว้ว่า เราผลัดกันอยู่ เราผลัดกันเป็น ทุกครั้งที่ใครคนหนึ่งอ่อนแรงลง อีกคนจะเข้ามาแทน แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเริ่มก่อน วันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหมายเลข9แม่ของเขาเห็นเขาคุยคนเดียวหน้ากระจกอยู่บ่อยครั้ง เธอถามว่าคุยกับใคร เด็กชายตอบว่า พี่ผู้หญิงในกระจกไงครับ พี่เขาบอกว่ากำลังรอใครบางคนกลับมา แล้วถ้าไม่มีใครกลับมา เขาจะอยู่ตลอดไป ตัดกลับมาบ้านเช่าหมายเลข7ในเวลากลางคืน ไฟในห้องน้ำชั้นสองติดขึ้นมาเองช้าๆ ม่านขยับเบาๆเหมือนมีใครยืนอยู่หลังหน้าต่าง ในเงาสะท้อนของกระจก ไม่มีบ้าน ไม่มีถนน ไม่มีอะไรเลย มีเพียงผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ลำพังในความมืด และเธอกำลังยิ้มให้คนดู จากอีกฟากหนึ่งของกระจก หลังจากที่แป้งค่อยๆถูกลบหายไปจากโลก ทุกอย่างดูเงียบลง บ้านหมายเลข7ว่างเปล่า ไม่มีใครเช่าอยู่ ไม่มีหลักฐานว่าแป้งเคยมีตัวตน เอกสารรูปถ่ายสมุดบันทึกข้อมูลโทรศัพท์ ทุกอย่างกลายเป็นศูนย์ แต่บางคืนในฝันของคนที่ไม่เกี่ยวข้อง หลายคนเริ่มฝันถึงหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้ากระจก บางคนฝันว่าเดินเข้าไปในบ้านแปลกๆ ที่มีเสียงฮัมเพลงแผ่วๆ บางคนฝันว่ามองกระจก แล้วเห็นตัวเองทำหน้าบึ้งทั้งที่ตนกำลังยิ้ม โลกไม่ได้ลืมแป้งไปอย่างสิ้นเชิง เพียงแต่มันซ้อนทับตัวตนใหม่ แทนที่ลงไปอย่างแนบเนียน มีหญิงสาวอีกคน ย้ายเข้ามาในบ้านหมายเลข7โดยไม่รู้ประวัติ เธอยิ้มเหมือนเดิมเดินเหมือนเดิม ใช้ชื่อว่าแป้งเช่นกัน แต่เธอไม่เคยฝันถึงกระจก ไม่เคยเห็นห้องใต้บันได และเมื่อเธอมองกระจก เงาก็ยิ้มตอบอย่างไม่มีพิรุธ ต่างจากแป้งคนก่อน ที่เงาเริ่มแยกไปก่อนเธอรู้ตัว ข้อความสุดท้าย ในห้องใต้บันได มีซองจดหมายใบหนึ่งไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในมีแผ่นกระดาษเล็กๆ เขียนด้วยลายมือไม่เสถียร กระจกไม่ได้สะท้อนแค่ภาพ แต่มันสะท้อนความปรารถนา ใครบางคนอยากเป็นเธอ มากกว่าที่เธออยากเป็นตัวเอง ด้านล่างมีลายเซ็นเลือนราง คล้ายเป็นชื่อแป้งที่เขียนแล้วลบ แล้วเขียนใหม่ซ้ำไปซ้ำมา ในบ้านมีกระจกบานหนึ่ง ที่มีภาพสะท้อนที่ไม่ใช่บ้าน แต่เป็นห้องว่างสีเทา มีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่กลางห้อง เธอกำลังจ้องตรงมาทางผู้ที่กำลังดู และกระซิบเบาๆว่า คุณแน่ใจเหรอว่า ทุกครั้งที่คุณมองกระจก คนที่อยู่ในกระจก จะยังใช่ตัวคุณอยู่
ฝากทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในเรื่องถัดไป ขอบคุณครับ